สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินจากแอป Funflip ค่ะ แอปนี้ก็ถือได้ว่าอยู่มานาน แล้วก็ยังหาเงินได้อยู่นะคะอ่ะทีนี้แอปนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แล้วก็ถอนยอดเท่าไหร่นะ เราเข้าสู่ภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า อ่ะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาภายในแอปแล้วล่ะนะคะ ก็จะอยู่หน้าจุดเด่นนะ มีนิยายให้อ่านนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเขาจะเป็นบทความหรือว่าข่าวให้อ่านค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนของนิยายแต่ละเรื่องนะคะ แอปนี้เขาให้แชร์ค่ะอ่ะ มาดูกันคลิกสักหนึ่งเรื่องนะคะ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆกดแชร์ค่ะ สามารถคลิกแชร์ไปได้หลายที่นะคะ ทีนี้พอเราแชร์แล้วมีคนมาอ่านนิยายของเรานะคะ เราก็จะได้คะแนน สองพันห้าร้อย คะแนนนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับแอปนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราอ่านเฉยๆนั้น ก็แค่ได้อ่านนะคะ แต่ไม่ได้คะแนนนอกจากแชร์เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีแถบนี้นะคะ ก็คือข้อเสนอของเขา อ่าก็มีหลายบริษัทหลายค่ายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะว่า แต่ละข้อเสนอนั้นเขาให้ทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าทำได้นะคะก็ทำเลยเนาะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งนะคะที่ปูอยากแนะนำก็คือ แอดโจ Bonus แถบนี้เพื่อนๆไม่เห็นใช่ไหมคะ ปูจะแนะนำว่าให้ refresh หนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเขาก็มา อ่า นี่คือแอป แอดโจ Bonus นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยมาแล้วนะ ทีนี้คลิกเข้าไปใน แอดโจ Bonus ค่ะ อ่า ใครที่ยังไม่เปิดการอนุญาตนะคะ เขาก็จะให้เรานั้นเปิดเนาะ Accept ค่ะ Active Now ทีนี้แอปเขานะคะก็จะขอมีสิทธิ์เข้าถึงการใช้งานนะคะ เราก็เปิดค่ะ อ่า แล้วก็กลับไป ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีแอปให้เราโหลดนะคะ เป็นข้อเสนอของเขา แต่ละแอปนะคะ เขาจะบอกจำนวนคะแนนนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ต่อนาที แล้วก็จำนวนคะแนนรวมทั้งหมดนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จนะคะ แล้วก็เลือกดูเอาเนาะ อันไหนที่มันได้คะแนนเยอะๆนะคะ ให้เลือกอันนั้นแหละ อ่า แต่ว่าแอปนี้นะ ถ้าเล่นไปนานๆนะคะ เขาจะมีจุดเปลี่ยนก็คือ ให้คะแนนเป็นนาทีเปลี่ยนไปเป็นให้คะแนนต่อเลเวล ทีนี้ค่ะ ถ้าถึงตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเล่นเกมแล้วล่ะค่ะ ถึงจะได้คะแนนนะ อ่ะ ถอยกลับ เขาก็มีหลายค่ายอยู่นะคะ สำหรับข้อเสนอของเขานะ ทีนี้ไปที่หน้าชวนเพื่อนค่ะ แน่นอนนะคะว่าแอปนี้มีโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะคะ ปูก็ขอฝากรหัสเชิญนะ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าหกสี่เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าหกสี่เจ็ด นะคะ เดี๋ยวปูจะคัดลอกรหัสเชิญแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิป ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สมัครตามลิงก์ได้เลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะ ถ้ามีรหัสเพื่อนก็ใส่รหัสเพื่อนนะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็ค่อยมาใส่รหัสปูค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนไม่ถนัดเชิญเพื่อนนะคะ แอปนี้ก็ไม่บังคับนะ สามารถเล่นได้ถอนได้ค่ะ ทีนี้นะคะจะพาไปดูหน้าแลกเปลี่ยน อ่าสำหรับหน้าแลกเปลี่ยนนะคะ ก็เป็นหน้าแลกของรางวัลนั่นเองแหละนะคะ เขาก็มีหลายรางวัลนะ True Money นะคะ ก็ถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาท จะใช้คะแนนอยู่ที่ สิบห้า ล้านเหรียญนะคะ เติม Free Fire Diamond นะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกัน รางวัลที่สาม เกม เอ็ม แอล Diamond นะคะ รางวัลที่สี่ ก็คือเติมเงินเบอร์มือถือเนาะ แล้วก็สุดท้ายคือ PayPal ค่ะ ใครสะดวกอะไรชอบรางวัลไหนนะคะ ก็สามารถคลิกถอนได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ปูจะไปที่ True Money นะคะ อ่ะ แต่ก่อนจะถอนนะคะ ไปที่หน้าฉันนะคะ ดูว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีชื่อโปรไฟล์ รหัสเชิญ แล้วก็ยอดเหรียญของเราที่เราเก็บมาได้นะคะ มีเมนูแลกเปลี่ยนเนาะ รายได้วันนี้ รายได้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถใส่รหัสเชิญได้ที่หน้านี้นะคะ เขาก็จะมีเมนูต่างๆซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้แอปนะคะ ก็สามารถคลิกที่ต้องการความช่วยเหลือได้เลยค่ะ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนหรือว่าแลกของรางวัลนะคะ ก็สามารถเข้าได้สองที่ก็คือหน้าฉันแล้วก็หน้าแลกเปลี่ยนนะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวปูจะกลับไปที่หน้าแลกเปลี่ยน เราจะมาถอนเงินเข้า True Money นะคะ คลิกเลยค่ะที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูถอนได้ หนึ่งร้อย บาทนะ คลิกแล้วนะคะ ข้อตกลงการแลกก็ขึ้นมา คำว่าเห็นด้วยก็นับถอยหลังนะคะ อ่ะ โผล่ขึ้นมาแล้ว คลิกคำว่าเห็นด้วยค่ะ หลังจากคลิกคำว่าเห็นด้วยนะคะ ก็มาหน้านี้ True Money ถอนเงิน หนึ่งร้อย บาท ใช้เหรียญ สิบห้า ล้านเหรียญ เวลาการสมัครหรือเวลาการสั่งถอนเงินนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีนี้ค่ะ บรรทัดถัดมานะคะ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อนามสกุล ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้สมัคร True Money สองครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ก็คลิกคำว่าส่งค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปูไปกรอกสักครู่นะคะ อ่า หลังจากที่เราคลิกคำว่าส่งนะคะ ก็ขึ้นมาหน้านี้ว่าส่งเรียบร้อยแล้ว เราได้รับคำขอแลกของคุณ คุณสามารถตรวจสอบการแลกของรางวัลในการแลกของฉัน ทีนี้เราก็ไปคลิกตรวจสอบค่ะ แล้วก็ถอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนึ่งร้อย บาท True Money Wallet นะคะ ใช้ สิบห้า ล้านเหรียญ วันที่ สิบเก้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ ก็เขาบอกว่าเขาจะโอนให้นะคะ ไม่เกิน ห้า วันทำการนะคะ เพราะว่าสถานะตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างดำเนินการค่ะ นี่คือประวัติการถอนเงินของปูในแอปนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถอนแล้วนะคะ ก็เราจะไปรอเงินเข้านะ เงินจะเข้าวันไหนนะคะ เดี๋ยวปูมาโพสต์บอกเพื่อนๆอีกที ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยค่ะ อ่ะ แอป Funflip วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าถอนแล้ว รอแค่เงินเข้านะคะ ใครที่ดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ฝากข้อความไว้ได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ